โอกาสครับผมมีพระต่างสำนักเอาไม้เจียมาถวายบูชาพระคุณหลวงตาครับผม
ไม่ ยิ้มฟันไม่ถูฟันเลย ไป เอาไปอะไรปากไปแล้วล่ะ
ลองดูสักหน่อยครับผม
ไหนดู ทำไม่กินฟันทำอะไรดู
เขาทำไว้แข็งเขาไม่สอยให้อ่อน มันแข็งไปเขาไม่สอยเขาไม่
เราทำถวายพ่อแม่ครูอาจารย์ ฉันเสร็จแล้ว ทำไม้ถูฟัน จนถึงบ่าย3 โมง หยุด หรือว่าได้ วัดได้ 13 ไม้นี่ ทำอย่างไรทำพิธีพิถันอะไรยิง ทำถวายพ่อแม่ครูอาจารย์บ้าน นี่ เพราะฉะนั้นมองเห็นเรานี้จึงดูไม่ได้นะ
อันนี้มันอ่อนดีผมนี่อ่อนดีก็ทำอ่อน
อ่อนก็ ขี้มันก็อ่อนเหมือนกันดีนะ คือทำเลย จริงๆนะเราทำอะไรพ่อแม่ครูอาจารย์จน หมดที่เต่าติ หลังจากฉันเสร็จแล้วทำไม้ถูฟัน จนกระทั่งบ่าย3 โมง4 โมง ได้ไม้10 อัน 13 อันเนี่ย เท่านี้13 อัน ทำไปอย่างนี้สักวันทำเรียบจนเจ้าของหาที่เต่าติไม่ได้ ทำถวายพ่อแม่ครูอาจารย์บ้าน มองดูไม่ได้ เราดูไม่ได้แล้วเอาไป ไปซะ
เอา
ฮะ
นั่งเอียนครับผม นั่งเอียนนะ
เอาละพอนี้ คนไป ไม่ถูฟัน เดี๋ยวนี้ก็จะไม่มีฟันให้ถูแล้วล่ะ แต่มันก็ ยังเยอะนั่นแหละ นะ โดนหลุดไปซี่หรือสองซี่เท่านั้น ตรงนั้นก็ยังเต็มปากอยู่นะ มันจะไปพร้อมกันกับไฟนะ ถูกเผาด้วยกันหมด ดีวันนี้พี่น้องทั้งหลายว่า เยี่ยมดีแล้วเป็นบุคคล ก็พูดแล้วเคยพูดฟังแล้วว่า สมณานันตดัสนา การเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ หลายประเภท มีแต่พระปุถุชนไปพระสกิทาคา พระอนาคา พระอรหันต์ มีสี่ประเภทพระอยู่นี่ให้เลือกเอา หรือจะได้แต่ประเภทกองขี้ก็ไม่รู้นะ แล้วจะได้เป็นเห็นว่าเป็นพระอริยะมีสี่ประเภทท่านว่า พระอริยะพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์หาเลือกเอาตามนี้ จะมีสักอันก็ไม่หรือไม่มีก็ไม่รู้แล้ว ทางบอกเอาไว้ เขาว่าพระมีพระอยู่สี่ พระอริยเจ้าท่านบอกว่ามีสี่ ที่หนึ่งก็พระโสดาที่สองพระสกิทาคาที่พระเป็นอริยะแล้วนะ ที่สามพระอนาคาที่สี่พระอรหันต์ สี่ที่เรียกว่าพระอริยะบุคคลเท่านั้น เพราะฉะนี้เราก็จะกลับละ ไปนี้ก็ไปจอดที่ไหน
ท่านไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
ท่านสำลักยา ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรหรอก
อะไร อะไร เวลาเราจะไปลูกศิษย์เราจะมาทะเลาะกันเลยนี่
นะครับ
เงินเจ้าค่ะ
เจ๊หมวยเขาเร่งให้เขียนเร็วๆผมบอกเดี๋ยวเขียนหลวงตาไม่ได้เป็นไรเดี๋ยวเจ๊หมวยเป็นกังวลว่าหลวงตาไม่สบาย เป็นห่วงหลวงตาไม่สบาย
มันเป็นห่วงอะไรเราสบาย มีแต่พวกนี้และพวกบ่นที่บ่นเพราะเจ็บนั้นปวดที่อยู่ตลอดเลย เราสบายเราไม่มีอะไร